วันนี้เรามาเที่ยวกันที่วัดถ้ำเสือ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีกันนะครับ การเดินทางมาที่นี่ก็ไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าวัดถ้ำเสือนี้อยู่ห่างจากเขื่อนแม่กลองแค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ วัดถ้ำเสือนี้ตั้งอยู่บนภูเขาลูกเล็กๆนะครับ ในเขตอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี การที่จะขึ้นไปด้านบนนั้น ใครจะขึ้นโดยบันไดนาคสามสาย ซึ่งทาสีสวยงามก็ได้นะครับ ทางวัดเขามีลิฟต์บริการด้วย ค่าบริการขึ้นลิฟต์เนี่ยคนละสิบบาทเท่านั้น แต่ลิฟต์นี่ก็จะชัน ชันพอสมควรนะนะครับ นั่งลิฟต์กันมาไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วนะครับ เพราะว่าระยะทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ในขณะที่เรานั่งลิฟต์ขึ้นมานี้เรามองไปข้างๆนี่ก็เราก็จะเห็นบันไดนะครับ บันไดขึ้นเขาก็มีคนเดินขึ้นเดินลงกันพอสมควรนะนะครับ เมื่อลิฟต์จอดสนิทแล้วนะครับ แล้วพวกเราก็ลง แต่ตอนลงนี่ต้องต้องค่อยๆนะ เราลงจากลิฟต์แล้วเราก็ยังต้องขึ้นบันไดขึ้นไปชั้นบนอีกนะครับ บันไดนี่ก็ชันมากเลย ต้องจับให้ดีๆ ตอนนี้กำลังเดินเดินออกมาตรงลานน่ะนะครับ ที่มีพระมีทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ขึ้นมาข้างบนแล้วก็เป็นลานกว้าง จะมองเห็นพระใหญ่องค์หนึ่งนะครับ พระใหญ่องค์นี้ชื่อว่าหลวงพ่อชินประธานพร เมื่อขึ้นมาถึงด้านบนแล้ว สิ่งแรกที่จะได้เจอก็คือลมเย็นๆ ต้อนรับเป็นอันดับแรก สดชื่นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าที่เราขึ้นมาข้างบนเนี่ยเป็นสูงพอสมควรนะนะครับ ที่เรามาวันนี้ตรงกับวันหยุดจึงมีคนมาเที่ยวกันเยอะ มาทำบุญกัน มาปิดทองพระมาขอพรพระอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ตอนนี้พวกเรากำลังซื้อกระเบื้องทำบุญ ทำบุญโดยการซื้อกระเบื้องนะครับ แล้วก็เขียนอุทิศส่วนกุศลไปให้ใครต่อใครอะไรอย่างเงี้ย ทำบุญกันตรงนั้นเสร็จแล้วก็มา มาซื้อโลงศพนะครับ ซื้อโลงศพ บริจาคโลงศพนะครับที่นี่เขาก็มีหลายๆอย่างนะครับมี ทำบุญอะไรต่ออะไรต่างๆบูรณะวัด ช่วยค่าน้ำค่าไฟอะไรก็เหมือนวัดทั่วๆไปนะครับ ทำบุญบริจาคโลงศพกัน เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ ไปปิดทองไหว้พระองค์ใหญ่นะครับ ซึ่งพระองค์ใหญ่นี้ก็มีชื่อว่าหลวงพ่อชินประธานพรนะครับ หลวงพ่อชินประธานพรองค์นี้นะเป็นพระขนาดใหญ่นะครับตัวองค์พระประดับด้วยโมเสกสีทองที่สำคัญคือพระประธานพรองค์นี้มีขนาดใหญ่ที่สุดใน จังหวัดกาญจนบุรีอีกด้วยคือมีขนาดสูงเก้าวา เก้านิ้ว แล้วก็หน้าตักกว้างห้าวาสามศอกเก้านิ้ว ลงศพด้วยไร้หญ้า ซื้อดอกไม้ธูปเทียนเสร็จแล้วก็ มาไหว้พระขอพรนะฮะอธิษฐาน กันต่างๆนานาก็แล้วแต่เราอะนะ
ต้องต้องไปเข้าตรงนู้นนั่นน่ะคนเขาเดินมาทางนี้นู่นนู่นตรงนู้นต่อต่อทางนู้นน่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดทองปิดทองนี่เขาก็มีพระหลวงพ่อชินประธานพรจำลองมาให้ปิดนะครับ
นู่นน่ะเขาเขาเดินย้อนมาทางนี้
ก็เหมือนกับที่เราไปทำบุญไหว้พระปิดทองที่วัดต่างๆทั่วๆไปนะครับ ใช่เหมือนกัน ทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินเล่นชม วิวชมบรรยากาศ รอบๆสถานที่นะครับ ตรงที่เห็นที่อยู่ทางซ้ายเนี่ยนะเป็นเป็นเป็นพระอุโบสถ เป็นพระอุโบสถอัฐมุขทรงไทยที่ประดับลวดลายอย่างสวยงาม
ข้างบนมีมีพระไหมไหว้ปะ อ๋อ
พระอุโบสถอัฐมุขทรงไทยเนี่ยก็คือโบสถ์นั่นเองนะครับโบสถ์สำหรับทำพิธีอะไรต่างๆเกี่ยวกับของวัดนะนะ
ทำไหม เออเอออ๋อไปทำดิ
เราเข้าไปในโบสถ์ แล้วก็ไปซื้อเอ่อ ซื้อถังที่ ที่เราจะทำสังฆทานน่ะนะครับ แต่ก็มีคนรอทำกันเยอะ เรียบร้อยแล้วเราก็เดินออกมาชมสถานที่ต่างๆนะครับ ถัดจากพระองค์ใหญ่นี้ไปก็มีอาคารต่างๆ ที่สวยงามที่สุด ก็คือมี เจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทนะครับ เป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมที่สูงถึงหกสิบเก้าเมตรและกว้างถึงยี่สิบเก้าเมตรสามารถมองเห็นจากที่ไกลๆได้นะ
ฮะ อืม อืมจับ จับมา
เดินชมทิวทัศน์พักหนึ่งนะครับ แล้วก็ เราก็จะกลับกัน ทีแรกก็ตั้งใจว่าเออจะเราจะลงทางบันไดจะดีไหมอะไรเงี้ยนะ
จะเดินลงเหรอหรือว่าจะนั่งรถ
พอมาดูบันไดที่ไหนได้ไม่กล้าลงนะครับ
ฮะเดินไหวป่ะไปดูดูก่อน
เพราะว่า บันไดนี่รู้สึกว่าจะชันพอสมควรนะฮะ
โอ้มันชันฮะ
บันไดนี่มีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบแปดขั้น โอ้ยไม่เอาดีกว่า ก็ก็ลงลิฟต์นะครับ ลงลิฟต์เพราะว่าเราตีตั๋วขึ้นมาแล้วอะฮะเพราะว่าเราตีตั๋วขึ้นมาแล้วอะสิบบาทขาลงก็ไม่ต้องเสีย นะไม่ต้องเสียตังค์ คือขึ้นลงสิบบาท
นะตกลงนั่ง นั่งรถลงใช่ไหม อ่ะ
ลิฟต์นี่ก็วิ่งทั้งวันนะฮะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไม่รู้ว่าวันหนึ่งสักกี่เที่ยว เพราะว่าเพราะว่าคนก็เยอะ ส่วนใหญ่ จะมีพวกเด็กพวกคนแก่คนเฒ่าอะไรเงี้ยเขาจะไม่เดินขึ้นบันไดมาหรอกนะครับ
อ่าแล้วดานอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าไปตรงนั้นเดี๋ยวมัน
เขาก็จะขึ้นลิฟต์ แต่ลิฟต์นี่ก็เสียวมากเลย อันอันอันนี้ขาลงนะครับขาลง ขาลง จะมองเห็นช่องลิฟต์นะ จะลงไปนู่น แล้วก็มองไปทางนู้นก็จะเห็นบันไดนะครับ
อ๋อต้องหลบเขาก่อนนะเฮ้ยเขาเขา
บันไดสำหรับคนลงคนขึ้น
เขาขึ้นทางโน้น
ก็มีก็มีคนลงนะครับมีคนลงคนขึ้นอยู่ตลอดเวลา
อ่าแล้วดานเราไปข้างล่าง
โดยมากมักจะเป็นพวกหนุ่มหนุ่มหนุ่มสาวๆนะฮะ
แม่เข้านี่เลย
ที่ร่างกายเขาแข็งแรงนะครับ ขาลงก็ลงแป๊บเดียวลงประเดี๋ยวเดียว
อืม
แต่ขึ้นลงลำบากนะเพราะลิฟต์รู้สึกแคบมันนะ แคบแล้วก็ชันด้วยบันไดที่ลงจากลิฟต์แล้วอ่ะ ลงมานั้นชันมากเลย
อ่าแล้วดานเราต้องลงก่อน
สำหรับวันนี้ที่มาทำบุญไหว้พระที่วัดถ้ำเสือนี่ก็ สำเร็จไปด้วยดีนะครับ ต่อจากนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราก็จะกลับบ้านกัน
แหงแหงแหง โอ้ยร้านขายของเยอะมากเลยคนมาเยอะอย่างนี้เลย เดินทางโดยสวัสดิภาพโนค่ะ
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้ติดตามชมนะครับ
อ๋อนี่ไปร้านข้าว
สวัสดีครับ